สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ชวนชมหนึ่งคัน คันนี้เป็น Mazda นะครับ รถปี สองพันห้า หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ สภาพสวยงามมากๆเลย สีสวยช่วงล่างดีเกียร์ดี อันนี้ก็ผ่านการทดลองทดสอบมาแล้วนะครับ จากคนขายซื้อมาจากบ้านนะครับ รถบ้าน ก็ลองชมดูนะครับ ราคาเปิดมา เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ราคาแบบนี้โทรสอบถามเจรจากันดูนะครับ สำหรับคนนี้ก็ให้เครดิตครับ ขับส่งถึงบ้านแน่นอน รถไม่หายระหว่างทางนะครับ ลองติดต่อสอบถามพูดคุยกันดู สภาพสวยงามนะครับ เดิมๆจากโรงงานทุกจุด รถวิ่งน้อยมากๆ ใช้น้อยนะครับ วิ่งไปประมาณ สองแสน กว่าเท่านั้นเอง ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับพี่น้อง คันนี้ก็เป็น Mazda คันแรกนะครับ ที่เอามาลง ปกติไม่ค่อยเจอราคานี้ครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าสนใจไปทดสอบทดลองขับดูได้เลยนะครับ รถอยู่แถวรังสิตครับผม นี่นะครับ สีดีว่าสวยนะครับ ยาก็ยังดอกลึก ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับ Mazda สาม ก็ใน คลับ Mazda นะครับ มีข้อมูลอะไรเรื่องราวการแต่ง การซ่อมบำรุงช่างที่ไหนมีอู่เฉพาะด้านอยู่แถวไหน ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนได้เลยนะครับ ราคาแบบนี้ถือว่ากำลังดีงามนะครับ เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ อยู่ที่การเจรจาต่อรองของทุกท่านนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ครับผมก็ทำหน้าที่นำเสนอแล้วก็ชวนดูชวน เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ พี่น้องก็พิจารณาตัดสินใจหาข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าชอบก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักมานะครับคันนี้ลองชมดูได้เลย รถจอดมากกว่าใช้งานนะครับ รถปี สองพันห้า วิ่งไป สองแสน นะครับ นี่ห้องเครื่องนะครับ เนียน ดูแลว่าอย่างดีนะครับ แห้งๆ